ระหังสมาสัมพุโธภควาุทธังภควันตังอภิวาเทมีสวากาตัวภควตาธโมธามังนามามีสุปฏิปโนภควโตสาวกะสังโคสังฆังนามามีอะหังพันเตติสรเนนะสหะปัญจสีลานิยาจามีตุติยัมปิอะหังพันเตติสรเนนะสหะปัญจสีลานิยาจามี ตติยัมปีอังพันเตติสรณะนัสสหะปัญจสีลานิยาจามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารณงกัจฉามิธัมมังสารณงกัจฉามิสังฆังสารณงกัจฉามิ ทุติยมปีพุทธังสารนังกัจฉามิทุติยมปีธรรมังสารนังกัจฉามิทุติยมปีสร้างคังสารนังกัจฉามิตติยมปีพุทธังสารนังกัจฉามิตติยมปีธรรมังสารนังกัจฉามิตติยมปีสร้างคังสารนังกัจฉามิปนาติปตาเวระมณีสิกขะปังสมะทิยามิ อทินาธานาเวร,รมณีสิกขาปะทางสมาทิยามิการเมสุมิชาจาราเวร,รมณีสิกขาปะทางสมาทิยามิโมศาวาธาเวร,รมณีสิกขาปะทางสมาทิยามิสุราเมรยาชาปมาตถานาเวร,รมณีสิกขาปะทางสมมาทิยามิข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานว่าต่อแต่นี้ไปข้าพเจ้าจะขอ รักษาสิทิห้าให้บริสุทธิ์ดังเดิมอิมานิปัญจสิิคาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิิคาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิิขาปทานิสมาธิยามิ